ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Update วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการกลับมาที่น่าตื่นเต้นของ Toyota FJ Cruiser รุ่นปี 2026 รถ SUV สุดแกร่งที่หลายคนรอคอยในครั้งนี้ FJ Cruiser ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้พร้อมลุยได้ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดอย่างแท้จริง Toyota FJ Cruiser 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง โดยด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่สื่อถึงความคลาสสิกแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ไฟท้ายใหม่สไตล์โมเดิร์นและกันชนดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นเส้นสายที่แข็งแรงชัดเจนพร้อมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับล้อออฟโรดโดยเฉพาะ ตัวรถถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อน เพื่อเพิ่มระยะเคลียร์ใต้ท้องรถ ให้สามารถผ่านอุปสรรคในเส้นทางออฟโรดได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีแร็คหลังคาสำหรับการบรรทุกสัมภาระในการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Toyota FJ Cruiser 2026 ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมด้วยวัสดุที่ทนทานและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment ขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และช่อง USB-C สำหรับการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ที่สะดวกสบาย ในด้านของขุมพลัง Toyota FJ Cruiser 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 4.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 270 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อมโหมดปรับการขับขี่สำหรับสภาพถนนต่างๆ มีระบบบล็อกเฟืองท้าย และระบบควบคุมการลื่นไถลที่ช่วยให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าไม่พลาดที่จะใส่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเข้ามาซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองภาพรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล Toyota FJ Cruiser 2026 คาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2025 นี้โดยในประเทศไทยยังไม่มีการยืนยันราคาที่แน่ชัด แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 2.5 ถึง 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก หากคุณเป็นสายลุยสายแคมป์หรือผู้ที่ชอบความแตกต่างและความแข็งแกร่ง Toyota FJ Cruiser 2026 อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย อย่าลืมกดติดตาม Toyota Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ Toyota ทุกรุ่นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ